สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ต้มเลือดหมูนะคะ ก็จะมีพริกไทยพี่มิตรตำไว้แล้วนะคะ แล้วก็กระดูกซุปก็ไปล้างแล้วก็เอามาพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ กระดูกหมูเราก็ล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ วันนี้มีไส้แล้วก็มีกระเพาะหมูนะคะ เราเอามาลวกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มต่อนะคะ เอามาลวกแล้วก็ไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีขึ้นช่าย ผักสลัดนะคะ ผักกาดหอมค่ะ แล้วก็หมูเด้งค่ะ วันนี้จะใช้หมูเด้งนะคะ ก็จะมีเลือดหมูค่ะ เลือดหมูแล้วก็ พริกไทยป่นค่ะ ต่อไปเราก็จะต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ รอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะเอากระดูกซุปลงไปเคี่ยวไว้ประมาณชั่วโมงนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เอากระดูกซุปใส่ลงไปเลยค่ะ รากผักชีค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ผงรสดีนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ถ้ามีฟองขึ้นมาเราก็จะช้อนฟองออกนะคะ จะให้น้ำแกงใสๆเลยค่ะ เราก็จะปิดฝาแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆเคี่ยวไว้นะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วก็จะเอากระเพาะหมูลงไปตุ๋นไว้ด้วยนะคะ ต้มไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ค่ะ พอต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาขึ้นมาหั่นค่ะ ก็จะมีไส้หมูกับกระเพาะหมูนะคะ เอาไปต้มอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นมาหั่นไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีหมูเด้งเอาไปลวกเอาไปต้มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูน้ำซุปนะคะ น้ำซุปก็ได้ที่นะคะ ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาจัดชามแล้วก็ใส่เครื่องเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทานค่ะ แล้วก็ตักน้ำร้อนๆใส่เลยค่ะ ตักน้ำเดือดๆน้ำซุปเดือดๆใส่เลยค่ะ ทานร้อนๆนะคะ น้ำซุปใสๆค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ พี่มิตรขอฝากช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ